สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมต้นปาล์มเอง อยู่ที่ช่อง Sedthavuth Chattra นะฮะ ก็เป็นยูทูบเบอร์คนเดียว <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแสนนานมากเลยทุกคน ก็ ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มโตขึ้น เริ่มเดินเส้นทางของตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปเท่าไหร่ และช่วงนี้ปิดเทอม ปาล์มหายไปไหน เออ คือเดี๋ยวนี้ปาล์มก็เริ่มแบบว่าอยู่กับโลกของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้มา วันนี้ผมจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือ อ่าเรื่องที่ผมพูดถึงต่อไปนี้ ทุกคนน่าจะเคยดูเรื่องแนนโนกันเนาะ หรือเด็กใหม่ Girl from Nowhere อันนี้ผม ดูมาแล้วผมจะให้ข้อคิดตามนะ จากตอนที่ สิบสองถึงสิบสาม อ่ะ คือ ตัวแนนโนมันเหมือนเป็นเสมือนกับตัวผมนะ เมื่อตอนประมาณปห้า ปหก ประมาณประถมมาช่วงประถมเลย คือเหมือนเปรียบเสมือนว่าผมอะ ถูกบูลลี่ ถูกบูลลี่โดนเป็นเป้าประจานอะ เอาไว้ง่ายคือ คือเป็นคำพูดในก่อนแนนโนในตอนประมาณ สิบสอง ไม่ก็ สิบสาม แหละ ประมาณนั้น บอกว่าตอนนั้นพวกเธอคงจะมีความสุขมากเลยสินะ พวก พอมีเรื่องเกิดขึ้นมา ก็รุมฉีกทิ้งคนอื่นได้หน้าตาเฉย ทั้งๆที่เขาอะปกติก็ดีๆกันอยู่เนาะ และกลายเป็นการเห็นคนอื่นเป็นเป้าประจาน คงเป็นสิ่งที่มีความบันเทิงชนิดหนึ่ง ของพวกเธอ และก็เป็นสิ่งที่พวกเธอเป็น พอยิ่งมีคนให้เกลียด พวกเธอก็ยิ่ง รักกันมากขึ้น จริงหรือไม่ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ใช่ เฉพาะ คือผมบอกพวกกลุ่มเพื่อน พวก ทั้ง น่าจะทั้งห้องตอนนั้น คือ จำได้ว่าผมโดนเหล่า ตอนนั้นผมย้ายห้องมาใหม่ๆ คือตอนนั้นจากห้องสามก็กลายเป็นห้องหนึ่งตอนประถม คือ ด้วยความที่ว่าผมมาเหมือนเป็น เหมือนได้รับโควต้า อ่า ในการย้ายห้อง คือผมเป็นเด็กแบบเรียนกับครูฝรั่งอะไรอย่างนั้น แต่ห้องสามเรียนแค่บางรายอะไรอย่างนี้ แล้วผม โดนย้าย แล้วทำไมถึงย้าย ทุกคนก็จะถาม อย่างนั้น เขาทำไมถึงย้ายอ่ะ ก็ผมได้มาย้ายในห้องเนี้ย ก็แบบ เออ ปาเป็นเด็กฝรั่งอะไร เอ้ย ไม่ใช่ดิ เพราะปาเป็นเด็กได้รับโควต้า เออ แล้วทำไมถึงย้ายอ่ะ แล้วทำไมมาห้องนี้ด้วย ทุกคนไม่ต้อนรับมึง ทุกคนรังเกียจมึง พูดแบบนี้ใส่ ซึ่งต้นปาล์มบอกไว้ก่อนเลยว่าคือด้วยความที่ว่าตอนนั้นปาล์มโดนประจานสักอย่างซัมติงนี่แหละว่าแบบผมเป็นอันธพาลเก่าบ้างที่ใส่ร้ายที่ฟ้องนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะไปหมด ซึ่งก็นะจากใจคนที่โดนบูลลี่จริงๆคือผมโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ประถมเลย ปัจจุบันคือโดนไหม ก็มีช่วงมสองที่โดนก็คือโดนบูลลี่เพศ ก็โดนบูลลี่เพศก็คือผมอ่ะผมยอมรับตรงๆแล้วว่าผมเป็นเพศที่สามเป็นเกย์นี่แหละ ซึ่งทุกคนน่าจะเปิดใจกันเนาะว่าผมโดนบูลลี่แบบนั้นแบบโดนด่านู่นด่านี่ซึ่งผมก็เข้าใจแหละว่าจะมีคนบางคนที่แบบรับได้บ้างรับไม่ได้บ้างเกลียดบ้างไม่เกลียดบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนเด็กๆนี่คือโดนบูลลี่จริงคิดว่าปาล์มแต่งเรื่องก็ได้นะแต่ปาล์มโดนบูลลี่จริงโดนแบบคือเหมือนทั้งห้องแทบจะไม่อยากจะแตะตัวผมเลยไม่อยากจะคุยกับผมเลยอย่างบางรายคือบล็อกเฟซผมแล้วอะเรื่องจริงนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอบล็อกเฟซใช่ปะหนักกว่านั้นก็แบบอ่าโดนคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะเข้ามารุมทำร้ายผมซึ่งตอนนั้นก็ด้วยความที่แบบต้นปาล์มเป็นเด็กอารมณ์ชั่ววูบง่ายไงเลยโยนขวดกระติกน้ำใส่ใครก็ไม่รู้เอากระโดดน้ำที่แล้วก็กระโดดน้ำของคนนั้นแล้วก็ไปปาใส่เขาคือด้วยความที่ว่าต้นปาล์มเป็นแบบเด็กชั่ววูบคือผมอะเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มปรับตัวใจเย็นลงแล้วอะไรอย่างงี้แต่ก็นะอันนี้ที่ปาล์มมาเล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าคือปาล์มอยากให้แบบว่าคือบางคือปาล์มอยากจะแบบว่าเออต้นปาล์มก็โดนบูลลี่มาอะไรอย่างงี้ต้นปาล์มก็เคยโดนทุกคนถูกบูลลี่หมดอย่างยูทูบเบอร์บางรายก็โดนบูลลี่แต่เนี่ยคือปาล์มมาออกมาเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วก็อยากมาจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการโดนบูลลี่ให้ฟังว่าแบบผมรับมือยังไงก็เรื่องก็ประมาณนี้แหละที่ปาล์มอยากจะเล่าว่าเออต้นปาล์มก็โดนบูลลี่มาแบบเออคือหนักอะจะบอกจะบอกรายละเอียดก็ได้นะแต่พอมีเวลาไหมอ่ะนี่คลิปตอนนี้จะห้านาทีกว่าละ ก็ คือ ด้วยความที่ว่าต้นปาล์ม ก็ไม่ได้มาอะไรมากคือเมื่อก่อนตอนเด็กคือโดนบูลลี่หนักจริง อ่ะเดี๋ยวไปบอกก็ได้นะบอกมาสักสองสามข้อได้ ตอนแรกอ่ะคือปาล์มเดินคือปาล์มเดินเข้าแถวแรกแลกคูปองคือมันจะคือที่โรงเรียนผมจะจะมีคูปองแลก อาจจะเรียกว่าเป็นชิปก็ได้อะเป็นแบบ กลมๆเล็กๆกลมๆประมาณเนี้ยเท่าลูกเท่าเนี้ยเออ เราก็แบบแลกกันคือผมก็แบบก็ตอนนั้นก็ ต่อแถวหรอกนะ แต่ไม่มีใครเข้าแถวอยู่ข้างหลังข้างหลังผมเลย แม้แต่ข้างหน้าก็ไม่มีใครอยากจะเข้าเลยต้องหาคนที่แบบเด็กแบบติ่มๆอ่ะ มากั้นข้างหน้าไว้แบบ อย่างสมมุติเพื่อนของผมคนนึงชื่อขอทำสมมติว่า เอ แล้วกันเนาะ เอ เขายืนอยู่ข้างหน้าผมแล้ว เอ เขาไม่ได้มาอะไรเขาบอกว่าข้างหน้ามี เอ อยู่โอเครีบไปแทรก ซึ่ง เกือบทั้งห้อง แทรกคนนั้นเกือบจะหมดเลยอ่ะแล้วซึ่งตอนนั้นบามแบบ รู้ละเขาน่าจะไม่ชอบกูแน่ๆเขาน่าจะรังเกียจกูแน่ๆทั้งห้องก็คือแบบโดนแบนทั้งห้องตอนนั้น พอโดนแบนทั้งห้องปุ๊บคือไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าแบบ กล้า ไม่มีใครที่แบบว่าพอเวลางานกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็จะแบบ จะไม่มีใครอยากให้ผมอยู่ด้วยพอมีประกาศแบบเรียกชื่อคนที่ได้อยู่ปุ๊บ ทุกคนก็จะบอกว่า มึงดวงตกแล้วอ่ะมึงได้อยู่กับต้นปาล์มอะไรอย่างนี้ ก็ คือผ่านคือปาล์มผ่านในชีวิตมาแบบว่าแบบปาล์มโดนบูลลี่แบบหนักอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีคนสร้างกลุ่มลับและนินทาผมคืออันนี้ปาล์มเห็นโดยเฉพาะเลยไม่รู้ที่ไหน คือเหมือนผู้คนเขา อยู่ในพื้นที่เขากันแบบเหมือนทั้งห้องก็อยู่ในกลุ่มนั้นอะแล้วผมอะ มันผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นโดนนินทาแบบ ต้นปาล์มเอาอีกแล้วเหรอต้นปาล์มต้นปาล์มอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ นี่คือมห้าจนจะขึ้นหกแล้วอ่ะ คือก็ ไม่รู้แล้วล่ะ ก็ ก็คงต้องทนอยู่ กับโลกใบนี้อีก ยาวนานสักพัก ไม่ก็ประมาณไม่รู้ ก็ประมาณนี้แหละ จบคลิปละ ก็นะ
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。愛して。